เลี้ยงพ่อแม่ได้ก็ต้อง
สวัสดีครับวันนี้เราจะมาสอนทำกับดักนะครับ ง่าย
แบบอย่าไล่เขาออกจากที่ตรงนั้นนะลูก
ๆง่ายๆนะครับ
เอาไม่ใช่ไหมเดี๋ยวพี่จะทำเป็นเสียงเนี่ยอ้าวไม่ใช่บ้า
นี่เราเล่นทำได้ทุกเวอร์ชั่น
อาบิเช
แต่ขอแค่เราสร้าง map แล้วก็
ดีโว
หีบกับดักกับ TNT เคน
อิชิเมวิเซ
เผื่
วิชิเม
อวันใดวันหนึ่งไม่มีพ่
อายเซเม
อแม่อยู่แล้วอย่างเงี้ยแต่นักเรียนยังอยู่
นี่นะครับเราก็จะ
อา
อย่างเงี้ย
สร้าง
ชิเม
กดไป
เช
ต้องดูแลเขา
ไอฟอน ถ้า不是的麦，是爸爸是妹，yes me yes me I give yes me
นี่นะครับ
yes แม่ I give I for นั่นไม่จะกินแต่ชีใช่แม่ I give I for I give I for นะเบื่อจริงๆเลยเพราะมันชอบไปครับครับนี่
นี่
เกลียดจริงๆเลยนี่เกลียดจริงๆเลยนี่เกลียดจริงๆเลยนี่ไอ้ฟอร์ดไอ้ฟอร์ดเอ้ย
เเราต้องมี TNT
เพราะว่าถุงขยะเอาที่ตักขยะมาให้แม่ดิ
แล้วก็ไอ เทป
ฟอร์ดพรุ่งนี้เทสมาปะ
เพชรชัดอะไรนั่นแหละ
ฟอร์ดพรุ่งนี้เทสมาปะ
แล้วก็
ฮะ
บล็อกฮะ
พรุ่งนี้เทสมาปะ
มา
ฟอร์ดฟอร์ด
บล็อกที่มันเข้ากับที่
ฟอร์ด ฟอร์ดถ่ายรูปหน่อย
นี่นะครับแล้วก็ ทำกันเลยแค่นี้
เอาแม่
เราขุดดิน
สเต็กเหรอ
กี่บล็อกก็ได้ที่เราต้องการผมขุดไปอย่างนี้แล้วก็วาง
เหมือนไส้กรอก นี่แหละแม่
ความปลอดภัยอย่างเงี้ย
อ้าวแม่มันร้อนแล้วไม่เหรอ
ดีเขาเยี่ย
นี่เราก็ขุดไปแล้วแต่ตัวเองจะวาง
อ้าวแม่มันเนื้อหรือว่าไส้กรอก
ทั้งเนื้อหมูไส้กรอกเนื้อไก่
ยอเฮ ยอเฮ
แฮม
ยอเฮ
ไอ้เย็นมีหมดเลย
ยอ
ปลาหมึกอะ
นี่
ซื้ออย่างเงี้ยซื้อของมีคุณภาพกว่าพ่ออีก
ไม่ร้อนเลยยี่ห้อจากข้างนอก
ส่วนทำกับดักคนที่โลภมาก โลภมากในสำนวนเขาบอกโลภมากลาภหายนะครับ นี่ผมจะเอาเพชรใส่เข้าไป
ทำไมมันหมุนนะแม่
พอ เปิดไปปุ๊บ ก็โดนกับดักโลภมากลาภหาย
มันหมุนเพื่ออะไร
มันหมุนเพื่อมันใจความร้อนทั่ว
เนี่ยแหละสมที่จะเป็นสำนวน
อันนี้ป่ะไปนั่ง
ทำไมต้องเอาฝาปิดอ่ะ
กันของกระเด็น
แต่ผมไม่ใส่เพชร ผมจะไม่ใส่เพชรเข้าไป
ไม่อยากให้โดน
นี่หีบมรณะ นี่จึ๊บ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 ตกแต่งแล้วตกแต่งนะครับตกแต่ง จึ๊บจึ๊บ นี่ จึ๊บ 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 จึ๊บจึ๊บ จึ๊บจึ๊บ ตกแต่ง นี่ ตกแต่ง ทุ จึ๊บ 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 นี่เป็นอันเสร็จเรียบร้อย จึ๊บ จึ๊บ แล้วก็เอาประตูตกแต่ง นี่อย่างนี้เราต้องเอาประตูแบบนี้เลยนะครับ นี่ประตูแบบนี้ จึ๊บ จึ๊บ อุ๊ยอุ๊ย แล้วก็ เอา
แม่แล้วนี้อะไรอ่ะแม่
ปุ่ม กดมาไว้แต่ด้านนอกครับ
ข้างล่างเหรอไมโครเวฟเหรอ
ด้านนอก
เดี๋ยว พ่อจะเอายังไง
ไมโครเวฟแบบกด ยาก
นี่ลืมทำหลังคา ปึ๊บ
มีไก่
ไม่ได้หรอกไม่เอาหรอก
ปึ๊บ
ปลา
ความร้อนมันเสียพวกหนูก็กดกันไม่ได้หรอกเวลา
ประมาณนี้นะครับ เราจะเปลี่ยนโหมด
มันตั้งยาก
มีชีวิตนะครับ โหมด Survival นั่นเอง นี่
น้ำหนาดีแล้ว
พอเรากดเข้าไป เราไม่ได้ใส่ปุ่มข้างในแล้วเราก็จะโดนขังนะครับ
แม่ อยู่ไมโครเวฟแม่ยังทำไม่ได้เลย
จึ๊บ เนี่ยเราก็โดนขังเราออกไม่ได้
แม่ 1 นาทีเหรอ
เราก็เห็นหีบ จึ๊บ
ฮะ1 นาทีเหรอ
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แม่ ไอเนี่ย เวฟกิน1 นาทีเหรอ
ต้องทุบบล็อกตรงนี้ก่อน
3 นาที
บล็อกรั่น
แล้วมันเป็นเลขหนึ่ง
ไหน มันก็หมุนไปเรื่อยๆไง หมุนจนเหลือกี่นาที
จึ๊บเราต้อง ทุบใหม่ ผมทำผิด
ตอนนี้เหลือ วิแล้ว ทีนี้จะมี
เอาใหม่ เอาใหม่ โหมดสร้างสรรค์ก่อนนะครับ แล้วเราก็เอาอันนี้มา อันนี้
เหลือ
อันนี้ แล้วเปลี่ยนโหมดเอาตัวรอด
เรียบร้อยเสร็จแล้ว
ปุ๊บเรากดเข้าไป
อ่ะนี้กดขาออกนี้
อ้าวไม่มีอะไร
เอาออกไปละ
กับดักว่ามรณะ
ร้อนลูกเดี๋ยวแม่ยกเอง
ตูม นี่ไง เราก็ตายนะครับ
ไม่ได้ซื้อถุงมือกันร้อนมาเด็ก
เราก็ตาย
นี่ไงแม่ผ้าไง
เป็นกับดักระเบิด นี่
พอดูนะ
ระเบิดจนเป็นถ้ำ
ไมโครเวฟ
ตอนแรกแม่ถึง3 นาทีอะฟอด มันจะค่อยๆหมุนอย่างนี้เลยฟอด
คลิปนี้จบเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย
อันนี้ไฟแรงฟอดไฟแรง
อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับ
สำหรับเนื้อที่เยอะๆใหญ่ๆ